สำหรับวันนี้ครับวันที่ แปด มีนาคมนะครับคุณผู้ชมกับประเด็นข่าวที่ต่อเนื่องเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้กับการชุมนุมของกลุ่มราษฎรรวมไปถึงกลุ่มรีเดมวันนี้นะครับล่าสุดที่ตำรวจเนี่ยได้เข้าไปคุมตัวนายโตโต้นะครับแกนนำกลุ่มวีโวก็ล่าสุดมีการผลออกจากการจับกุมเนี่ยนะครับซึ่งออกมาแล้วนะครับอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับจากการชุมนุมเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าจริงๆเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะมีการชิงตัวผู้ต้องหาให้พ้นการจับกุมก็จะไม่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นนะครับซึ่งสำหรับเหตุผลที่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องจับกุมนายโตโต้หรือนายปิยรัฐจงเทพเนี่ยนะครับเป็นแกนนำกลุ่มวีโวพร้อมพวกสิบแปดคนนั้นมีการสืบสวน ทราบนะครับว่านายโตโต้กับพวกเนี่ยได้มีการนัดรวมตัวกันที่บริเวณลานจอดรถชั้นห้าที่ห้างเมเจอร์รัชโยธินและก็มีการนำอาวุธหรือสิ่งของมาใช้ก่อความวุ่นวายหรือมีการสร้างสถานการณ์นะครับคุณผู้ชมในการชุมนุมนี้จึงได้ทำการตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย พบนายโตโต้กับพวกพร้อมเป้นะครับซึ่งภายในเป้เนี่ยบรรจุ หนังสติ๊กสิบห้าอันหัวน็อตห้าสิบชิ้นลูกแก้วเนี่ยสามร้อยลูกลูกระเบิดควันนะครับสามสิบลูก ถุงน้ำปลาร้านะครับสามสิบถุงหมวกกันกระแทกสิบสามใบเสื้อเกราะสามสิบเจ็ดตัวท่อเก็บแก๊สน้ำตาหนึ่งอันค้อนเหล็กหนึ่งอันและโล่อีกหนึ่งอัน จึงได้ทำการยึดไว้เป็นของกลางและควบคุมนายโตโต้เนี่ยพร้อมกับพวกขึ้นรถผู้ต้องหาจำนวนสามคันส่งตำรวจตระเวนชายแดนภาคที่หนึ่งนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยอ้างถึงข้อความที่นายโตโต้โพสต์ถึงสื่อสังคมออนไลน์ก่อนหน้านี้นะครับ ว่าจะไม่เข้าร่วมการชุมนุมแต่เมื่อเจ้าหน้าที่เขาทำการตรวจสอบเนี่ยก็มีการขัดขวางตามที่ปรากฏ นอกจากนี้เนี่ยในระหว่างรถบรรทุกผู้ต้องหาแล่นออกจากห้างเมเจอร์รัชโยธินได้พบกับกลุ่มรีเดมและกลุ่มกาดราษฎรบางส่วนเนี่ยได้เข้ามาทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงาน ต่อสู้และขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ทุบรถผู้ต้องหา และได้พังประตูหน้า ด้านหน้าด้านหลังนะครับให้ผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีไปได้บางส่วนจากภาพที่เห็นในเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยที่ได้พากลุ่มแกนนำของ วีโว เนี่ยออกไปจากบริเวณห้างเมเจอร์รัชโยธินนะครับแล้วก็มีการขวางไว้ โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยตอนแรกนะครับได้ติดตามตัวและนำส่งที่ตำรวจตระเวนชายแดนภาคที่หนึ่งได้จำนวนสิบแปดคนดำเนินคดีผู้ต้องหาเนี่ยมีสามข้อหาด้วยกัน ข้อหาที่หนึ่งครับคุณผู้ชม ร่วมกันจัดการชุมนุมหรือทำกิจกรรมที่มีการรวมคนที่มีความแออัดในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดและอาจเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า อันเป็นการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน ข้อที่สองฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ ข้อที่สามฐานเป็นอั้งยี่และซ่องโจร ทั้งนี้เนี่ยในการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวมีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บจำนวนเจ็ดนายนะครับโดยหกนายเนี่ยยังคงพักรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลตำรวจ รถควบคุมผู้ต้องหาเสียหายจำนวนเก้าคัน ประกอบด้วยรถควบคุมผู้ต้องหาสามคันรถกระบะหนึ่งคันรถบรรทุกสองคัน รถบัสสามคัน ต่อมาเนี่ยนะครับผู้ต้องหาที่รับการช่วยเหลือให้หลบหนีไปบางส่วนได้เข้ามอบตัวต่อพนักงานสอบสวนที่สน.พหลโยธินจำนวนยี่สิบเจ็ดคน อยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับโดยบชน.เนี่ยจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ทราบตัวบุคคลผู้กระทำความผิด ในส่วนการให้การช่วยเหลือผู้ต้องหาหลบหนีต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานทำลายทรัพย์สินราชการและความผิดอื่นๆที่เกี่ยวข้องต่อไป ก็โตโต้เนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเป็นแกนนำในเรื่องของการเข้าสมัครในเรื่องสสพรรคก้าวหน้านะครับสุดท้ายก็ผันตัวมาเป็นกลุ่มแกนนำของ vivo เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูนะครับว่าในเรื่องของการ ให้ข้อกฎหมายนะครับในเรื่องของการกระทำความผิดสามข้อหานี้จะเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ
WeRnews ข่าวในมือคุณ